ครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ คณะศรัทธาลูกหลานพ่อแก่ทุกๆท่านนะครับนะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ คลิปนี้นะครับ อาจารย์จะมาลงคลิปนะครับ บอกเกี่ยวกับรายละเอียดสำหรับคนที่ยังสงสัยและยังไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการมาสักยันต์ที่สำนักของอาจารย์ ก็มีหลายคนยังไม่เข้าใจว่าสักยันต์ค่าครูกับสักยันต์รูปภาพพวกหนุมาน สิงสาราสัตว์ยันต์ต่างๆเนี่ยรวมกับค่าครูหรือยังหรือค่าครูต่างหากค่าสักภาพต่างหากอ่ะฟังกันให้ดีนะ คนที่มาสักสำนักอาจารย์ครั้งแรกนะครับนะสำหรับคนที่ตัวเปล่าๆนะหลังว่างๆมาสักครั้งแรกนะครับ ก็จะขึ้นยันครูเก้ายอดนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะอาจารย์ขึ้นจากหนึ่งร้อยแปดบาทนะครับขึ้นจากหนึ่งร้อยแปดบาทมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วตอนนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ ว่ากันไปนะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ไม่ได้ใช้หมึกกะโหลกกะลานะครับนะ อาจารย์ก็ใช้ของอเมริกาอย่างดีอ่ะขึ้นยันครูเก้ายอดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่คือสำหรับคนที่มาสักครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปหรือว่าสักยันครูไปแล้วเนี่ยนะ เราจะสักภาพอะไรก็ช่างนะครับ แล้วแต่ค่าครูเสียทีเดียวนะครับ นั่นคือยันครูเก้ายอดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ขึ้นยันครูเก้ายอดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่ครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องเสียแล้วนะครับนะ พวกเองเนี่ยก็เตรียมมาแค่บุหรี่พวงมาลัยธูปเทียนที่ต้องเตรียมมาทุกครั้งนะครับ เตรียมมาทุกครั้งอ่ารอบแรกเองสักไปแล้วอ่ะเก้ายอดห้าแถวอ่ะรอบต่อไปรอบที่สองยังมาสักเองก็เตรียมบุหรี่ธูปเทียนพวงมาลัยเตรียมมาปุ๊บเองจะสักหนุมานอ่ะสมมุติหนุมานร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าเองก็สักตามนั้นที่เองเลือกยันเลือกแบบแบบอาจารย์มีให้เลือกเก้าแฟ้มนะเลือกกันให้ตาแตกไปเลยนะเท่านี้พอเข้าใจไหมขึ้นยันครูเก้ายอดเนี่ยขึ้นครั้งเดียว ยันครูของอาจารย์หรือพานครูยันครูอะไรนี่แหละก็คือยันเก้ายอดสักไปแล้วก็คือสักแล้วไม่ต้องมาเสียซ้ำนะครับ แต่ละสำนักแต่ละที่แต่ละสายแน่นอนครับ เขาร่ำเรียนสืบทอดกันมาเป็นสายก็จะไม่เหมือนกัน อ่ะอย่างของอาจารย์เนี่ย ขึ้นยันครูนะครับ ทีเดียว นั่นคือยันครูเก้ายอด ต่อไปเองจะสักอะไรจนเต็มตัวเต็มขาเต็มแขน ก็อยู่ที่ภาพเองจะเลือกสัก นะ ค่าครูไม่ต้องแล้ว ทีเดียวพอนะครับ เหมือนเป็นการบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะ ว่าวันนี้นะครับ ลูกจะขอน้อมตัวนะครับ น้อมจิตน้อมใจนะครับ เข้าฝากเนื้อ ฝากตัวกับครูบาอาจารย์ ก็คือตัวอาจารย์นะครับ เป็นลูกหลานพ่อแก่ของบ้านนี้ อ่า เข้าใจไหม เหมือนเองไปสมัครเรียน เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อาจารย์ครับ เก้ายอดแบบนี้สักได้ไหมครับ ไม่อยากได้แบบของอาจารย์ มึงอยากได้แบบไหน มึงก็ไปที่นั่น ถ้ามึง ถ้ามัน ถ้าที่นั่นมันไกล มึงก็ไปสักแทททูร้านทั่วไปเลย นะ สำนักอาจารย์สักยันครู แบบเดียว นั่นคือยันครูเก้ายอด เก้ายอดก็เป็นแบบเดียวของอาจารย์ ไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนแน่นอน นะ อาจารย์ไม่สักภาพตามเน็ต อันนั้นมีไหมครับ อันนี้มีไหมครับ ส่งรูปมาถาม ไม่มีนะ อาจารย์สักให้เฉพาะแบบ ที่อาจารย์มี อ่ะ เข้าใจกันไหม นะ คลิปนี้คือ ค่าครูกับค่าสักลาย ค่ารูปภาพ ค่าครูคือยันครูเก้ายอด พวกเองมีแล้ว ไม่ต้องนะ สักน้ำมันแทน แล้วก็สักรูปภาพได้เลย ครั้งต่อไปต่อไปก็ไม่ต้องเสีย ค่ายันครูแล้วนะครับ นะ เข้าใจกันง่ายๆนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ติดตามเนี่ย อาจารย์ก็ ยอมรับนะครับนะว่า พอมีผลได้จากทาง YouTube นะครับอาจารย์ก็ทำไปนะ มันก็ไม่ได้หวังจริงจังได้เงินจริงจังหรอก มันได้ก็ได้มานะครับทำสองปีเพิ่งได้ตังค์ทีเดียวอ่ะ นะ พันสองพันไม่ได้เยอะอะไรสองปีนะไม่ได้ทุกเดือนนะ นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับนะ หรือ อยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปบ่อยๆอ่าเหมือนเหมือนกันนะครับ กด subscribe ไลค์แชร์ให้หน่อยนะ กดไลค์เยอะก็ได้นะครับ ขอบคุณมาก